สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็พ้อกันอีกแล้วจ้ากับฟาร์มหมูป่าตายาย มื้อนี้ก็สิพามาเลาะเบิ่งคอกหมูคอกงัวคอกเป็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้งัวก็บ่ทันออกคอกพี่น้อง ตาเรายากเฮ็ดเราไปเติมแก๊สแล้วบ่ทันกลับมา เราเอาแต่อันเฟียงให้มันกินก่อน จักหน่อยเราก็สิมาเอาออกคอกเนาะพี่น้อง นี่คือคอกหมูค่ะนี่ หมูกำลังกินผักตบชวากินผักโป่ง บ่อ้วนค่ะหมู เพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดเนาะกลุ่มเลี้ยงหมูนำกัน อาทิตย์วันหนึ่งหันก็มีตามาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะคุณตาโอ้เพิ่นเลี้ยงหมูหลายคัก เพิ่นก็ว่าแม่นคอกยายสิยังหลายมันบ่แม่น <laughs> ยายโละ ปลดระวังหลายแล้วเพิ่นแต่หลายคนที่มาเบิ่งเนาะค่ะเนาะผิดหวังกลับไปเพราะว่าหมูหน่อยค่ะหมูหน่อย กำลังสิเลี้ยงต่อยใหม่นับหนึ่งใหม่อยู่ นี่คือตัวผู้ค่ะนี่ตัวผู้จงไว้ เดี๋ยวนี้เลี้ยงแบบ แบบบ่ได้ใส่หัวอาหารค่ะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ผักโป่งปล่อยนี่อันนี้ท้องแล้วค่ะนี่ ท้องเดือนกว่าแล้วนี่ แม่นี่ท้องเดือนกว่าแล้ว สิจับไว้อีกหลายแม่อยู่ค่ะแต่ว่าคือสิแม่น ทับกันเองอยู่เพราะว่ามีทั้งผู้ทั้งแม่ขังนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ซุ่มนี่ก็ มีผู้ จักโต ผู้สามแม่สอง แล้วตอนนี้เขาเอาผู้ไปกินตัวหนึ่งเออเหลือผู้สองแม่สองบัดนี้ เขามาซื้อผู้ไปตัวหนึ่งแล้วเหลือ ผู้สองแม่สอง อันพุ่นยังตัวผู้ตัวเดียว ตัวแม่สี่ตัวค่ะ ทั้งนอกยังหาตัว ซ้ำนี่ราคาหมู เห็นยายเลี้ยงหน่อยบ่แม่นว่ายายสิเศร้าเด้ค่ะคอกยังจงไว้อยู่นี่ แต่ว่าคอกส่วนที่รื้อไปนั่นคือ อันมันผุจ้าเลยรื้อออกซุ่มนั่น บ่แม่นว่าสิเศร้าเลี้ยงเด้สิเลี้ยงอยู่ แล้วก็สิขวดอันขี้เพิ่นออกให้หมดน่ะมันสูงขี้สูง อันนี้ก็สองคอกพุ่นเด้ค่ะนี่ แต่คันเฮ็ดใหม่บัดนี้สิเฮ็ดเป็นคอกเดียวเฮ็ดหมูแม่ลูกอ่อนให้มันคอกกว้างๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสิให้ลูกมันกินอยู่คอกนึงให้มันหลอดมากินข้าวเอาไหมค่ะสิตีพ่อปอง ให้ลูกหลอดออกมากินข้าวทางนอกได้ ให้แม่อยู่ทางนึงลูกทางนึงเวลาหิวนมเพิ่นก็หลอดไปกินได้แต่ว่าแม่เพิ่นหลอดมากินอาหารนำลูกบ่ได้มั้งค่ะเนาะปีนี้นี่ก็สิ ตีกั้นลักนั่นไปใช้ลักนั่น ส่วนกลางนั่นให้แม่อยู่ข้างหนึ่งลูกอยู่ข้างหนึ่ง แต่ว่าตอน อ่า ตอนเพิ่นบ่ทันออกลูกเพิ่นก็สิลวง พอเพิ่นออกลูกแล้วสิกั้นห้องให้เพิ่น เฮ็ดปล่องน้อยๆพอหลมหมูน้อย เวลาเพิ่นออกมานอนเพิ่นออกมานอนข้างนอกเนาะค่ะเนาะ เวลาอั่นเพิ่นหิวนมเพิ่นก็สิแล่นเข้าไปกินนม อืม วันนี้ยายก็สิ อ่า บ่ได้ซื้อเพิ่มดอกค่ะ สิเอาแต่หมูเจ้าของนี่ล่ะ มันหลายแล้วเก้าตัวคันเก้าแม่นี่ก็ได้หลายเติบเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ก็สิค่อยขยายออกไปเรื่อยๆ แต่กี้สามตัวก็ยังได้ฮอดยี่สิบแม่ บัดนี้ก็สิ ค่อยขยายไปเอา เราเลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียง บ่แม่นลงทุนไปบักใหญ่บักโตเด้พี่น้อง ขาดทุนมันขาดหลาย ก็ได้ยินว่าอั่นพ่อค้าเพิ่นรับซื้อเพิ่นก็ขาดทุนเป็นแสนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นซื้อไปแล้วเพิ่นส่งบ่ได้บ่มีตลาด อือฮึ พอดี เกิดสงครามเกิด อ่า ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นรบกันกับเราเนาะค่ะเนาะ ก็เลยส่งบ่ได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นขาดทุน เอ้า ก็บ่เป็นหยัง เราก็บ่ได้ขาดทุนดอก <laughs> เราคนลงทุนน้อย กำไรเราก็น้อย เพิ่นลงทุนหลาย กำไรเพิ่นหลาย แต่ว่าเวลาเพิ่นขาดทุนเพิ่นก็ต้องขาดหลายเป็นธรรมดา เราก็บ่ได้ขาดทุนดอกค่ะนี่ เฮ็ดอิหยังตันค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปก็บ่ขาดทุน แต่ว่ามันก็รวยช้าเนาะค่ะเนาะ มันบ่รวยแต่ว่าเอาแค่อยู่รอด เราก็บ่ได้มักโลภปานนั้นดอก เพราะว่าอั่นทุนเราบ่บ่หลายคือเพิ่น เราก็ค่อยเฮ็ดไป ขอให้อยู่ไปได้ไปวันวันเนาะค่ะเนาะ <laughs> เออ ความโลภเฮ็ดให้เราเมื่อยล้า อืม เฮ็ดอิหยังให้พอดีกับกำลัง อ่า บัดนี้ยายว่าสิไปล้อมรั้วอีกอยู่ บ่ทันได้ว่างเนาะค่ะเนาะ ให้มันอันนี้ก่อน ให้มัน ว่างๆจักหน่อยสิไปเคลียร์รั้ว เพราะว่าตาข่ายรั้วมันก็น้อยอยู่ค่ะ ตาข่ายแคบอยู่ ตาข่ายกว้างๆก็แอ้มสังกะสีแล้ว อืม พี่น้อง เฮ็ดบ่แล้วจักเที่ย แต่ว่าได้ยินพ่อใหญ่ อ่า ตา เออ คุณตาที่เลามาเบิ่งเลาว่าเลา อ่า ล้อมลวดไฟฟ้านำค่ะเนาะ ยายก็อยากเฮ็ดลวดไฟฟ้าคือกันค่ะ คิดใหม่แล้วบัดนี้ สิเฮ็ดลวดไฟฟ้าอยู่ เพราะว่า ใช้ลวดหนามเทิงๆ นี่บ่อนใดบ่อนใดตาข่ายห่างนี่ สิพามาเบิ่งพี่น้อง นี่ บ่อนใดตาข่ายห่างๆยายก็สิแอ้มสังกะสี แล้วก็สิเอาลวดหนามใส่เทิงๆ มันก็ขึ้นบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่ามันดุดใต้ ทางพู้นตาข่ายห่างก็หมูก็บ่หลมดอก เพราะว่าปล่อยหมูบ่ได้ หมูน้อยน้อยมันบ่ไป หมูใหญ่ใหญ่มันไป ทาง ทางเอาผ้าเขียวใส่นั่นเป็นตาข่ายห่างค่ะ ตาข่ายห่าง ซื้อมาเทื่อแรกมันเป็นตาข่ายตาห่าง จักจักเซนดอกอะ ยายก็บ่รู้ ให้ลูกสาวซื้อให้ ให้เขาสั่งให้ บัดตานี้เห็น เห็นเขาโพสต์ลงในอั่นนี่ อยู่ใน Lazada มันมีอ่ะ ตะข่ายแคบก็เลยไปซื้อโมแคบมาอีกม้วนหนึ่ง มันก็เลยเหลือไหมค่ะวันนี้เอามาต่ออันยาว ก็เลยเอามาเฮ็ดคอกหมูนำ ก็ดีค่ะ อันนี้เห็นเพิ่นเว้าให้ฟังว่าเพิ่นใส่อัน อัน ใส่ลวดไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะใส่ไฟฟ้าเดิน มันสิดีก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ คิดว่าสิปล่อยหมูน้อยออกมาอยู่นี่มันรกแล้วนี่คันปล่อยออกมานี่พี่น้องเอ้ยหญ้าบ่เหลือพอเส้นจักว่าหญ้าหยังต่อหญ้าหยังข้อยกินเบิดเลย <laughs> นี่บ่เหลือดอก เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยแต่เป็ดน่ะเป็ดก็มากินเห็นบ่ อ่า ผักโป่งก็ยุบไป เป็ดมันก็ดื้อคือกันมันก็กินเก่งคือกัน แต่เขาว่าเป็ดก็บินได้คือกันเด้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เด็ดแปดตัวเหลือแปดตัวคือเก่าบ่เห็นบินมา <laughs> สิจับตัดปีกอยู่พี่น้องเขาว่าระวังเด้อมันสิบินหนีได้ยายว่าซั่น มันมีตัวผู้อยู่มันสิบินไปไสเนาะ ตัวผู้กับแม่ตัวแม่ก็มีแหม ก็สิปล่อยหมูออกมาเล่นน้ำอยู่พี่น้อง เพราะว่าเราบ่ได้อั่น บ่ได้ขายแล้วหมูรุ่นนี้มันใหญ่เบิดแล้ว มีแต่สิเลี้ยงเอาไว้ถ้าเฮ็ดแนว คันแม่น อ่าเวลาเฮ็ดคลิปปล่อยหมูจั่งซี้มันก็ ดูดีเนาะค่ะเนาะ ถ่ายรูปแต่หมูอยู่ในคอกก็หมู่ก็บ่อยากเบิ่งมันก็บ่ม่วน คันปล่อยมันออกมายายก็เป็นคนเอาผักโป่งขึ้นมันก็มากินหมูอ้อมล้อมคอกแล้ว ดีคัก ย่างต่อ <laughs> นี่ยามมื้อแลงก็มาดังไฟอยู่นี่นี่ก็เป็นคอกหมูเก่าเด้อค่ะนี่ คอกหมูเก่าอยู่นี่ก็สองคอก อยู่นำงัวน่ะก็สามคอกนี่ ก็เป็นสี่คอกกับหันโอ้ยหมูหมูยี่สิบแม่เนาะค่ะเนาะ หมูหมูหมูยี่สิบหมูยี่สิบคอกตัวแม่น มันเป็นยี่สิบสองคอกกับตัวผู้ ส่วนตัวน้อยบ่มีคอกค่ะอยู่ช่องกลางนี่แหละนี่ กับออกไปอยู่ในสระ สองสามทุ่มก็ยังอยู่สระอยู่ เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังเนาะค่ะเนาะมาเว้าสู่กันฟังคิดฮอดค่ะก็เลยมาถ่าย คลิปหมูให้เบิ่ง ว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติก็บ่ได้ใช้เงินใช้ทองอิหยังก็ดีค่ะ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ